สวัสดีจ้า สาวๆทุกคนถ้าวันนี้นะคะ ใครมองหาครีมบำรุงสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหยาบกร้านไม่อมน้ำเฉา ฉ่ำวาว เหมือนสาวเกาหลี เออ ครูหนิงอยากจะบอกว่าครูหนิงหาสินค้า และผลิตภัณฑ์แบบนั้นมาให้พวกเราเจอแล้วนะคะ เพราะถามกันมาเยอะมากเลยนะคะว่าเทรนด์เกาหลีมาในแม่มดออนไลน์ มีแคมเปญอะไร มาร่วมนะคะเทรนด์กับเขาบ้างนี่เลยค่ะ มนตรามหาเสน่ห์ชื่อไทยไทยแต่คุณภาพ world class มากๆ เราใส่สารสกัดไปหลายสิบตัว และมีรากนะคะสารสกัดที่เป็นงานนวัตกรรมของเกาหลี และของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตัวนี้บอกได้เลยใครใช้วันแรกรู้เรื่อง ในเรื่องของความเงาฉ่ำวาว อมน้ำชุ่มชื้น และใช้ไปต่อเนื่องสักสองสามวันจะเห็นถึงผิวที่ฟู นุ่มแล้วก็เด้งสู้มือ ริ้วรอยเริ่มตื้นจุดด่างดำฝ้ากระเริ่มจาง เพราะตัวนี้บำรุงถึงชั้นลึก ดี เอ็น เอ เลยนะจ๊ะ ไม่พูดเยอะนะคะ วันนี้บอกโปรโมชั่นเลยแล้วกัน เราทำแคมเปญสำหรับคนที่ เขาเรียกว่าอยากจะแบบใช้แบบทั้งกลางวันกลางคืนและเอาไปเป็น sleeping ด้วยทำเซตสองกล่องสองหลอดให้ค่ะสองหลอดวันนี้นะคะ ปกติหนึ่งหลอดสี่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เหลือเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสองหลอด เราแถมมนตรานะคะ กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะให้คุณสมบัตินะคะ ใกล้เคียงกันเลยเท่ากับว่าคุณโคตร safe นะคะ ไม่พอนะคะคุณยังโคตรที่จะได้รับน้ำที่อมผิวและก็บำรุงต่อเนื่องบำรุงและปกป้องและปกปิด และป้องกันโอ้ยสารพัดเพราะกันแดดตัวนี้เป็นงานนวัตกรรมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปกป้องผิวของเราได้จริง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกป้องกันได้สามแสงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยู วี บี ยู วี เอ แล้วก็แสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์เหมาะมากๆค่ะ ไม่ใส่ซิลิโคนไม่อุดตัน เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของการอุดตันและก่อเกิดสิวใครแพ้ง่ายเหมาะมากๆบอกเลยแนะนำตัวนี้เป็นนวัตกรรมจริงๆทั้งสองอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครตัดสินใจ ซี เอฟ ไปเลยนะคะนะคะ ติดต่อแม่มดออนไลน์นะคะ ติดต่อแม่มดออนไลน์ เราจะแถมเราจะแถมในเรื่องของการตลาดออนไลน์หรือทำหรือเชิญเข้ากลุ่มนะคะ เชิญเข้ากลุ่มเรียนคอร์สออนไลน์ฟรีทุกอย่าง ตัดต่อวิดีโอแล้วก็สร้างคุณให้มีตัวตนในโลกออนไลน์ แถมไปเลยค่ะ ถ้าคุณสั่งแพ็กเกจนี้ และมาเจอกับครูหนิงนะคะ เจ้าแม่กฎทวีคูณแม่มดแห่งออนไลน์ ธุรกิจร่วม สองร้อย ล้านบาทแล้วในระยะเวลาไม่ถึง สอง ปี ด้วยต้นทุนศูนย์บาท เข้ามาเอาวิชาแล้วก็มาเอาเคล็ดลับไป